สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเจอกันในชุดของอาหารเช้า อาหารเช้าวันนี้มีอะไรกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีคุณไข่ดาว แล้วก็คุณ ขนมปังปิ้งข้างๆนี้ แล้วก็ แอปเปิลลูกนี้ค่ะ เด็กๆเคยนึกสงสัยกันไหมคะว่า อาหารที่เราทานเข้าไปแล้ว จะเดินทางเข้าไปในร่างกายของเรา แล้วไปเจอกับอวัยวะภายในอะไรกันบ้าง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปหาคำตอบของการเดินทางของอาหาร ตามไปเลยค่ะเด็กๆ แทน เด็กๆคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ปากกว้างๆสิอ้าว ใช่แล้วค่ะ อยู่ที่ปากนั่นเอง
เดี๋ยวชวนคุณเบคอนไปด้วยกัน คุณเบคอนมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว คุณเบคอนกับคุณไข่ดาว
พาเด็กๆเข้าไปผจญภัยในร่างกายของเรา จุดเริ่มต้นคือเข้าไปในปาก เดี๋ยวมาดูกันเมื่อเข้าไปแล้ว พวกเราจะเจอกับสิ่งอะไรบ้าง ไปกันเลย อวัยวะส่วนแรกของการย่อยจะมีฟันช่วยบดเคี้ยวอาหาร ให้อาหารมีขนาดเล็กลง ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายจะผลิตน้ำลายเพื่อคลุกเคล้าอาหาร แล้วเดินทางไปที่หลอดอาหารค่ะ เดินทางไปเรื่อยๆก็จะมาเจอกับ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเปรียบเสมือนเครื่องปั่นจะช่วยย่อยอาหารที่ส่งมาจากปาก น้ำย่อยถูกผลิตลงสู่กระเพาะอาหาร น้ำย่อยจะย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลง อาหารที่ถูกย่อยจากกระเพาะอาหารเดินทางสู่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะย่อยให้สารอาหารกลายเป็นสารอาหารที่ขนาดเล็กลงจนสามารถซึมผ่านเข้าสู่หลอดเลือดและเดินทางไปกับเลือดเพื่อเลี้ยงระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายและทำให้ร่างกายแข็งแรง ในลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่เท่านั้น นำไปใช้ในร่างกาย และไม่เกิดการย่อยแล้วค่ะ แต่จะเป็นทางผ่านของกากอาหาร
ถูกขับถ่ายมาทางทวารหนัก เรียกว่าอุจจาระนั่นเอง